ส่วนปัจจัยข้อต่อมานะครับข้อที่2นะครับการติดตั้งการยึดแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กับพื้นที่บนหลังคา ความจริงแล้วนะครับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยควรจะมีความชันในระดับที่ทำมุมกับหลังคา หรือทำมุมกับพื้นโลกเนี่ยที่ 15 องศา แล้วก็ต้องหันไปอยู่ในทางทิศใต้
แล้วทำไมถึงต้องทำมุม 15 องศา แล้วทำไมถึงต้องไปอยู่ในทางทิศใต้คะ
คำถามที่ 1 คือทิศใต้นะครับทิศใต้เนื่องจากว่าโลกเรามันเอียง ซึ่งในการหันโซลาร์เซลล์ไปทางทิศใต้เนี่ยจะทำให้เรารับแดดได้ดีที่สุดถ้าเทียบกับทิศอื่นๆ ข้อที่ 2ทำไมต้องทำมุม 15 องศา เช่นเดียวกันครับโลกเราเอียง เมื่อเราทำมุม 15 องศากับพื้นโลกจะทำให้มุมของแสงแดดที่ตกกระทบบนแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยทำมุมตั้งฉากกัน แล้วก็ทำให้ผลิตออกมาได้ดีที่สุดครับผม